ไป on tour มาถึง 14 ประเทศนะคะ ล่าสุดเริ่มมีสัญญาณข่าวดีจากการที่ต่างชาติมาลงทุนในบ้านเรา วันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยกันเรื่องนี้ล่ะค่ะกำลังเดินหน้าเรื่องของการลงทุนต่อเนื่องนะคะ นายกเซลแมนลุ้นคลื่นลงทุนใหญ่รอบ 30 ปี boi หวังเม็ดเงินลงทุน 5 ปีทะลุ 3 ล้านล้านบาทค่ะ นี่เป็นตัวเลขใหญ่พอสมควรนะคะ และก็เป็นตัวเลขในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากทีเดียวคุณผู้ชม พาไปเริ่มต้นกันก่อนจำกันได้หรือเปล่าคะชวนคุณผู้ชมแพ็คกระเป๋าไป on tour พร้อมนายกรัฐมนตรีนะคะ นายกเศรษฐาทวีสินเข้ามาทำงาน 6 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ปรากฏว่าที่ผ่านมา on tour อย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ ประเทศแรกที่ไปประเดิมก็คือไปสหรัฐอเมริกา จากนั้นก็ on tour ไปหลายประเทศนะคะ ทั้งฝั่งเอเชียทั้งฝั่งของยุโรปจำได้ไหมคะ ไปอเมริกา 2 รอบ ไปจีน 2 รอบนะคะ แล้วก็ไปกัมพูชา ไปญี่ปุ่นโตเกียว ไปประชุม World Economic Forum ที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ยังไปประชุมที่ศรีลังกาด้วยนะคะ แล้วรอบล่าสุดคุณผู้ชมคะนายกไม่อยู่ยาวที่สุดเลย 10 กว่าวันค่ะไป on tour ยุโรปนะคะ ไปประชุมออสเตรเลีย ไปที่เยอรมนีนะคะ ไปที่กรุงปารีสฝรั่งเศสด้วย นี่เป็นการ on tour ของนายก 14 ประเทศในรอบ 6 เดือน ปรากฏว่าก็มีคำถามดังขึ้นว่าแต่ละครั้งที่นายกไป on tour ได้อะไรกลับคืนมา สิ่งที่เราเห็นล่าสุดก็คือฝั่งของ boi ค่ะ คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนถึงขั้นมีการตั้งโต๊ะชี้แจง ผลงานนายกในการ on tour นะคะ ปรากฏว่า boi นี่เลยค่ะ ออกมาบอกเลยนะคะ ประเมินเม็ดเงินลงทุนเนี่ยสูงถึง 558,000 กว่าล้าน จากการที่ไป on tour ของนายกรัฐมนตรีนะคะ ดึงต่างชาติเข้ามาลงทุนในบ้านเราให้เยอะขึ้น แล้วมีการคาดหมายนะคะว่าตัวเลขที่เห็น 500,000 กว่าล้านคุณผู้ชม จะมีการทยอยลงทุนภายใน 1-3 ปีจากนี้ แล้วตัวเลขไม่น้อยกว่า 200,000 ล้านด้วยซ้ำไป พาไปดูข้อมูลกันต่อค่ะ นี่เลย ไปอ้างอิงถึงปีที่แล้วนะคะ สัญญาณมันเริ่มมีข่าวดีขึ้นมาเรื่อยๆ ปลายปีที่แล้วเห็นภาพชัดค่ะ ปี 66 ทั้งปีนะคะ ตัวเลขมูลค่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ FDI นะคะ Foreign Direct Investment ปรากฏว่าตัวเลขสูงขึ้นค่ะ สูงเท่าไหร่ สูงขึ้นมานี่เลยคุณผู้ชม 660,000 กว่าล้านนะคะ เพิ่มขึ้นมาถึง 72% เทียบจากปี 65 นะคะ ตัวเลขประมาณ 390,000 กว่าล้านค่ะ สูตรเอาเฉพาะไตรมาสที่ 4 ไตรมาสเดียวปรากฏตัวเลขพุ่งสูงขึ้นเหมือนกันค่ะ ไตรมาสที่ 4 ของปี 66 นะคะ ตัวเลขอยู่ที่ 270,000 ล้าน ตัวเลขมันทะลุขึ้นมามากกว่า 100% เลยค่ะ ทะยานขึ้นไปถึง 145% จากไตรมาสที่ 4 ของปี 65 ตัวเลขราวๆ 110,000 กว่าล้านนะคะ สัญญาณข่าวดีต่างชาติมาลงทุนในบ้านเราเยอะขึ้นค่ะ ไปดูต่อค่ะ นี่เลยคุณผู้ชมนะแล้ว boi ก็มั่นใจนะคะว่าจากนี้จะเห็นเม็ดเงินลงทุนเข้ามาในบ้านเราต่อเนื่องมากกว่าเดิมนะคะมั่นใจค่ะว่ากลางแผน 5 ปีจากนี้นับตั้งแต่ปี 66 จนถึงปี 70 นะคะจะเห็นการลงทุนเข้ามาสูงถึง 3 ล้านล้านบาทค่ะทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้ boi บอกมันเริ่มมีสัญญาณข่าวดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วตัวเลขอย่างที่บอกไปนะคะ 850,000 กว่าล้านฉะนั้นคาดการณ์ว่าปีนี้ 2567 นะคะจะมีตัวเลขการลงทุนไม่น้อยหน้าปีก่อนก็คือไม่ต่ำกว่า 800,000 ล้านในปีนี้ค่ะถามว่าอะไรมั่นใจธุรกิจไหนคลัสเตอร์ไหนเป็นดาวเด่นชวนคุณผู้ชมไปเจาะลึกกันต่อค่ะ นี่เลยค่ะ 4 อุตสาหกรรมเป้าหมายดึงลงทุนในบ้านเรานะคะ มี4ธุรกิจด้วยกันคุณผู้ชมอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์มียานยนต์มีชิ้นส่วนนะคะรวมไปถึง digital data center และการตั้งกิจการในบ้านเราเลยค่ะนี่เป็น 4 กลุ่มเป้าหมายหลักๆนะคะไปดูเรื่องแรกกันก่อนอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์ตัวเลขมาแล้วค่ะ ตัวเลขทะยานขึ้นมาใกล้ๆแสนล้านบาทด้วยซ้ำไปนะคะสิ่งที่เราเห็นภาพชัดเจนฮาน่าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะคุณผู้ชมฮาน่าเนี่ยเป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่นะคะตอนนี้ก็มีการตั้งถิ่นฐานในบ้านเราด้วยซึ่งล่าสุดฮาน่าเองนะคะก็จะมีการสร้างโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ต้นน้ำผลิตแผ่นเวเฟอร์ส่วนประกอบสำคัญของชิปต้นน้ำค่ะต้องบอกนะคะว่านี่จะเป็นการผลิตด้านของอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงค่ะในอาเซียนมีแค่สิงคโปร์กับมาเลเซียนะคะเวียดนามก็ไม่มีและกำลังจะมีเกิดขึ้นในบ้านเราจะเป็นการลงทุนคุณผู้ชมศูนย์ทดสอบชิปขั้นสูงมูลค่ามากถึง 20,000 ล้านนะคะอันนี้เป็นสัญญาณข่าวดีที่เกิดขึ้นสำหรับธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตามต่อค่ะ ธุรกิจยานยนต์นะคะแล้วก็ชิ้นส่วนตัวเลขสูงมากนี่ค่ะคาดการณ์เงินลงทุน 210,000 ล้านบาทนะคะจะเห็นว่าที่ผ่านมานายกไปคุยกับเหล่าบรรดา big corp หลายรายโดยเฉพาะที่เป็น EV จากจีนค่ะ EV จากจีนเนี่ยรถยนต์ EV เข้ามาตกลงปลงใจทำธุรกิจบ้านเราเยอะนะคะเหลียวซ้ายแลขวารถ EV เต็มไปหมดค่ะ BYD ยอดขายเยอะมากนะคะ Aion ฉางอันนี่ก็มาทำเป็นนิคมอุตสาหกรรมบ้านเราเลย GWM นะคะรวมไปถึง MG เลือกไทยเป็นฐานการผลิตเพื่อการส่งออกค่ะตอนนี้นะคะตามรายงานบอกว่ายังมี 4 ค่ายรถยนต์ของญี่ปุ่นรวมไปถึง Toyota Honda ด้วยคุณผู้ชมนะมีแผนลงทุนรวมกัน 150,000 กว่าล้านต่อเนื่องยาวไปใน 5 ปีนะคะ และรัฐบาลของเราก็ยังคงเดินหน้าไปหารือกับฝั่งของค่ายรถยนต์ทั้งยุโรปและก็อเมริกาต่อเนื่องด้วย แล้วนี่ค่ะในปีนี้นะคะจะมีผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่อย่างน้อยๆอีก2รายค่ะเข้ามาลงทุนเห็นบอกว่าช่วงประมาณเดือนหน้าเมษายนนะคะจะมีการไปคุยกับผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของจีนอีกประมาณ 6-7 รายจีบให้เข้ามาลงทุนในบ้านเราเยอะขึ้นนะคะ ส่วนนี้ค่ะ Digital Data Center นะคะ 250,000 กว่าล้านคุณผู้ชม สิ่งที่เราเห็นคือการ say yes ของ Amazon นะ Amazon Web Service เนี่ยลงทุนถึง 240,000 กว่าล้าน ตามรายงานบอกว่าลงทุนยาว 15 ปี แล้วตามรายงานอีกก็บอกว่าเตรียมจะไปคุยกับ Amazon ให้ขยับการลงทุนให้เร็วขึ้น ไม่ต้องรอถึง 15 ปี แต่ว่าขยับการลงทุนให้เห็นผลชัดขึ้นนะคะ รัฐบาลยังคงหารือต่อกับ Microsoft และ Google ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าทั้งสองค่ายนี้นะคะ Say yes เงินลงทุนก็เป็นหลักหมื่นล้าน หลักแสนล้าน เช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับการตั้งกิจการสำนักงานภูมิภาคค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้หลายธุรกิจก็ตั้งเป้าเลือกไทยนะคะ ให้เป็นศูนย์กลางในการตั้งฐานการผลิตเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดิจิทัล การเงิน โลจิสติก รวมไปถึงแฟชั่น และไลฟ์สไตล์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องบอกแหละค่ะว่า เป็นสัญญาณข่าวดีที่เกิดขึ้นนะคะ การลงทุนจากต่างประเทศ โดยตรงมายังบ้านเราเป็นหนึ่งฟันเฟืองในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในบ้านเรานะคะท่ามกลางที่ตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเราต้องการยาแรงๆค่ะ ให้มาช่วยกระตุ้นหน่อยนะคะ ก็ต้องถือเป็นการวัดฝีมือรัฐบาลนะคะว่า จากนี้รัฐบาลจะมีมาตรการดึงดูดต่างชาติอะไร แล้วจะมีอีกกี่รายนะคะ ที่ say yes เข้ามาลงทุนในบ้านเรานะคะ